กศนเพื่อนเรียนรู้
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วัง เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีวิตเลือกได้และดิฉันอุศนีสุปิยพันธ์รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้นะคะ เอกพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพค่ะก็เพราะว่าที่นี่นะคะเขามีการเรียนการสอนโยคะประยุกต์สำหรับเด็กพิการทางด้านสายตาด้วยนะคะ และคุณครูผู้สอนนะคะก็คือคุณครูนัทหรือว่าร้อยตำรวจตรีหญิงปรีณาภาเดชกุญชรค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมที่บ้านราชาวดีกันค่ะ ว่าเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปชมภาพกันเลยค่ะ ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดี เป็นสถานที่ที่ให้ชีวิตกับผู้พิการอย่างแท้จริง โดยเด็กพิการที่อยู่ที่นี่ ไม่เพียงแต่ได้รับการเลี้ยงดูทางกายเท่านั้น หากแต่ทุกคนต้องได้รับการพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้าน เพื่อให้พวกเขาสามารถช่วยตัวเองได้ ทั้งนี้ก็เพื่อนำความภาคภูมิใจมาสู่ตัวของพวกเขาเองในท้ายที่สุด จากจุดประสงค์ของสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดีทำให้เรามองเห็นแสงสว่างในชีวิตของผู้พิการเหล่านี้มากขึ้น เพราะอย่างน้อยๆเด็กพิการที่อยู่ที่นี่จะสามารถช่วยตัวเองได้เป็นคนดีและมีความสุขที่สำคัญยังได้รับการพัฒนาทั้งทางร่างกายอารมณ์สังคมจิตใจและสติปัญญา แต่กว่าจะไปถึงจุดประสงค์ที่ตั้งไว้นี้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่นี่คงต้องทำงานกันอย่างหนักเพราะข้อจำกัดของผู้พิการเหล่านี้ไม่ได้มีแต่เพียงด้านร่างกายเท่านั้นแต่ยังมีข้อจำกัดด้านจิตใจร่วมด้วยเพราะนอกจากจะพิการแล้วเขาเหล่านี้ยังถูกทอดทิ้งมาเป็นเวลานาน
วัตถุประสงค์ของเรารับเด็กกำพร้าอนาถานะคะหรือพ่อแม่ยากจนหรือเป็นโรคจิตโรคประสาทไม่สามารถที่จะเลี้ยงเด็กได้ ปกติเนี่ยเราจะไม่รับเด็กที่มีพ่อแม่เพราะถือว่าพ่อแม่จะเลี้ยงดูได้ดีและมี ให้ความรู้และประสบการณ์ได้ดีที่สุดนะคะวัตถุประสงค์ของที่นี่ก็คือต้องการให้เด็กสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะเป็นคนดีแล้วก็มีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาเด็กทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาอารมณ์สังคมนะคะการสื่อความหมายนะคะให้สื่อภาษาเนี่ยรู้เรื่องกันนะคะถึงแม้เขาจะพูดไม่ได้ก็ตาม
นี่เองคือที่มาของคำว่าเพื่อนมนุษย์เพื่อนที่พร้อมจะช่วยเพื่อนด้วยความรักความเห็นอกเห็นใจโดยไม่แบ่งเชื้อชาติศาสนาและสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเด็กพิการเหล่านี้ไม่ได้เป็นแต่เพียงผู้ที่รอคอยความรักความเอาใจใส่จากบุคคลอื่นเท่านั้น ในโลกของเด็กที่นี่ยังมีคำว่ากันและกันดังเช่นภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นภาพที่ทำให้รู้สึกเต็มตื้นขึ้นมาทุกครั้งที่ได้เห็น พลังใจทั้งจากผู้ดูแลและตัวเด็กพิการเองเป็นแรงขับที่สำคัญในการดึงศักยภาพความสามารถต่างๆที่ซ่อนเร้นออกมา เด็กพิการที่นี่นอกจากจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วยังได้รับโอกาสในการฝึกทำกิจกรรมต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่งานอาชีพ และจากโอกาสที่ทางสถานสงเคราะห์แห่งนี้ได้หยิบยื่นให้ผู้พิการหลายคนได้แสดงให้เห็นว่าภายใต้ร่างกายและสมองที่พิการเขามีศักยภาพและความสามารถที่ซ่อนอยู่อันเป็นเครื่องบ่งชี้ว่าธรรมชาติไม่ได้ละเลยพวกเขาแต่อย่างใด หากจะมีบางคนที่ยังหาไม่พบว่าความหมายของชีวิตอยู่ที่ไหน ที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดี อาจเป็นคำตอบหนึ่งที่มีความหมายลึกซึ้งน่าจดจำแล้วเราจะรู้ว่าวันว่างของเรามีความหมายมากมายนักกับเด็กพิการที่นี่ นอกจากนี้เราอาจแปลกใจว่าสำหรับเราแล้วมันมีความหมายมากไปกว่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมของบ้านราชาวดีนะคะ เห็นแล้วเนี่ยก็น่าสนุกเลยใช่ไหมล่ะคะ คราวนี้ล่ะค่ะใกล้เวลาที่เราได้นัดกับร้อยตำรวจตรีหญิง ปรีณาภาเดชกุญชรหรือว่าคุณครูนัทแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอกันค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ เอกก็ได้นั่งอยู่ใกล้ๆกับคุณครูนัทที่แสนจะใจดีของโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งนี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณครูนัทเนี่ยพูดถึงการทำงานตั้งแต่ตอนที่เรียนจบใหม่ๆ จนถึงปัจจุบันให้ฟังคร่าวๆหน่อยค่ะ
ค่ะ จบมาตอนแรกก็ทำอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ในตึกของผู้ป่วยศัลยกรรมหญิงนะคะ
ค่ะ
ทางโรคกระดูก แล้วก็ศัลยกรรมทั่วไป
ค่ะ
แล้วก็ ย้ายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวช
อืม
แผนก ไอ ซี ยู หรือแผนกผู้ป่วยหนัก
ค่ะ ก็คือว่าตอนตอนแรกๆนี่ก็ทำอย่างที่ได้ศึกษามาก็คือเป็นเป็นพยาบาล
ค่ะทางด้านพยาบาล
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาทำงานทางด้านโรงแรมค่ะ ในฝ่ายของการประสานงานราชการ จะเป็นฝ่ายที่ติดต่อประสานงานในหน่วยของราชการที่เกี่ยวข้องกับ ส่วนที่โรงแรมจะต้องใช้ใบอนุญาต
อืมค่ะ
หรือว่ามีคนต่างด้าวเข้ามานะคะ
ค่ะ
ส่วนของวีซ่า
ค่ะ
และส่งเสริมการลงทุนพวกนี้
ค่ะก็เรียกได้ว่าตอนแรกเป็นพยาบาลมาก่อน แล้วก็มาตอนนี้คือทำงานด้านการโรงแรม ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนความรู้สึกไปเลย
ค่ะ
อย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนสาขา
เปลี่ยนสาขาไปเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วอย่างเรื่องของการเรียนโยคะบ้างดีกว่าค่ะว่าตอนแรกเนี่ยคุณครูนัทเนี่ยเริ่มสนใจโยคะได้อย่างไรคะ
ตอนแรกปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เต้นแอโรบิกอยู่ทีนี้พออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยก็คิดว่าการเต้นแอโรบิกเนี่ยทำให้
ค่ะ อืม
ข้อ เสีย เพราะว่าการเหวี่ยงการลงน้ำหนักตอนที่เราเต้นเราจะลืมตัวเหวี่ยงไปไร้ทิศทางอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็มาอ่านหนังสือดูหลายๆเล่มเขาบอกว่าโยคะเนี่ยดีมาก
อืม
แล้วก็ให้ประโยชน์กับระบบต่างๆ แล้วก็ยังแถมเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิของทางด้านจิตใจด้วย
ค่ะ
ก็เลย ไปเรียนโยคะเลยนะคะ
ค่ะ
คือเรียนอย่างจริงจังแทนการเต้นแอโรบิก
อ๋อค่ะ
ไปออกกำลังกายทางด้านโยคะ
แสดงว่าคนที่มีอายุมากเนี่ยก็สามารถที่จะเรียนโยคะได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วค่ะ
แต่ว่าอาจจะต้องฝึกมาก คือพอกลับบ้านเนี่ยก็ต้องทุ่มเทเวลาให้เยอะๆ
อืม
เพื่อให้ยืดหยุ่นมากขึ้น
ค่ะ แล้วอาจารย์เริ่มเข้ามาทำการสอนโยคะเนี่ยเมื่อไหร่คะ
มาสอนโยคะของคนทั่วไป
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ก็หลังจากที่เข้าไปเรียนได้สักประมาณสามเดือนนะคะ ทางโรงเรียนที่เข้าไปเรียนเนี่ยก็เลือกให้เป็นนักเรียนทุน
ค่ะ
ในส่วนของ การเรียนเป็นครูนะคะ ก็ใช้เวลาเรียนประมาณสองปี
อืม
แล้วก็ ออกมาฝึกสอนแล้วก็สอนอยู่ที่โรงเรียนสักไม่นานนะคะ
ค่ะ
ก็ออกมาสอนเองค่ะที่ดราก้อนโยคะที่อโนมาในที่โรงเรียนเนี่ยไปเช่าที่ที่นั่น
อ๋อค่ะ
แล้วตอนหลังก็เลยพอเขาเลิกเช่าเนี่ยนักเรียนก็ตามมาค่ะยังหลงอยู่ก็เลยสอนต่อ
อ๋อค่ะ ค่ะก็คือว่าสอนตอนแรกก็คือสอนคนปกติทั่วไปค่ะ
ค่ะ
แล้วจุดเริ่มต้นของการหันมาสอนโยคะให้กับคนตาบอดเนี่ยเริ่มต้นยังไงคะ
เริ่มต้นจากตอนที่เรา ได้ไปสอนนักเรียนที่มาเรียนด้วยเนี่ยนะคะแต่ว่าไปสอนนอกสถานที่
ค่ะ
แล้วก็ มีท่านหนึ่งเนี่ย สายตาเลือนลาง
ค่ะ
ก็อยากเรียนด้วยแต่ตอนที่ตอนที่ไปเริ่มสอนเป็นชั้นเรียนเนี่ยไม่สามารถเข้ามาเรียนในชั้นได้
ค่ะ
คือมองไม่เห็นนะนะคะมองมองเห็นได้น้อยมากๆเลย แล้วแต่ก็นั่งอยู่ข้างๆตลอดเลยจนกระทั่งพอเลิกแล้วก็เลยไปถามว่าอยากจะเรียนด้วยใช่ไหม ท่านก็บอกว่าอยากเรียนด้วยก็เลยขอเวลาพักหนึ่งคิดท่าคิดท่าที่มีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าให้เข้ากับ
ค่ะ
คนที่มองไม่เห็น
ค่ะแล้วคุณครูนัดเข้ามาสอนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดนี้ได้ยังไงคะ
อยากมาสอนที่นี่เป็นวิทยาทานให้กับคนตาบอดเพราะเชื่อว่าถ้าหากว่าเราทำให้ คนตาบอดได้ฝึกโยคะ ตั้งแต่เล็กๆเขาจะต้องได้ประโยชน์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านสมาธิการเรียนหรือการ
ค่ะ
ขับสารพิษต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วเหตุผลที่อาจารย์เนี่ยอยากจะสอนให้กับคนตาบอดโดยเฉพาะเลยเนี่ยมีมีมีความรู้สึกยังไง
จริงๆถ้าถามตรงๆเลยก็คือ มันท้าทายอะค่ะการเป็นครูสอนโยคะเนี่ย ถ้าตั้งใจเรียนแล้วก็ฝึกมาในเวลาพอสมควรเนี่ยเป็นได้ทุกคน
ค่ะ
สำหรับคนที่รักการเล่นโยคะนะคะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของคุณครูที่สอนอยู่ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดพูดถึงคุณครูนัทกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันครูทองย้อยเชียงทองจากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนะคะ ซึ่งเป็นครูสอนวิชาพละศึกษาและสุขศึกษาของโรงเรียนนะคะ จริงๆแล้วทางโรงเรียนของเรามีโครงการที่จะส่งเสริมบุคลิกภาพและพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กในทุกๆด้าน แต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีโครงการของคุณครูนัทซึ่งฝึกโยคะสำหรับเด็กตาบอด ซึ่งโครงการของคุณนัทก็สอดคล้องกับนโยบายของโรงเรียนที่จะพัฒนาบุคลิกภาพของเด็กตาบอด หลังจากฝึกโยคะได้ประมาณ สองถึงสาม เดือน ซึ่งเราไม่ได้ฝึกทุกวันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเด็กห้องพิเศษเนี่ยจากที่ไม่เคยอยู่นิ่งเลยในการทำกิจกรรมพวกเขาสามารถอยู่นิ่งได้ ในช่วงระยะเวลาที่มากพอสมควร ก็ขอขอบคุณคุณนัทในที่นี้นะคะ ที่ให้โอกาสกับเด็กๆตาบอดได้มีกิจกรรมและทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับ เป็นการฟื้นฟูและพัฒนาการเรียนการสอนและทักษะในการดำเนินชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่แหละค่ะก็คือความรู้สึกจากคุณครูที่สอนอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดพูดถึงคุณครูนัทนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณครูนัทกันต่อและคุณครูคิดว่าการที่เด็กๆเนี่ยเขาได้เรียนโยคะเนี่ยคุณครูคิดว่าเขาได้รับประโยชน์อะไรคะ
ได้รับประโยชน์นะคะข้อแรกก็
ค่ะ
ทางด้านร่างกายค่ะ
ค่ะ
ช่วงไหล่เนี่ย ถ้ากล้ามเนื้อไหล่ถูกใช้โดยการกดลงบ่อยๆเนี่ย อีกหน่อยเด็กก็จะมีการปวดเมื่อยภายหลังคือในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีท่ายืดไหล่ท่าบริหารช่วงไหล่หรือกล้ามเนื้อต้นคอด้านหลัง
ค่ะ
ให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วเด็กก็จะเงยหน้ามากขึ้นคือบอกบ่อยๆค่ะย้ำบ่อยๆเด็กพอพอนั่งอยู่ก็จะนั่งไม่ก้มหน้าจะเห็นว่าเด็กจะเงยหน้า
ค่ะ
ขึ้นได้พอสมควรนะคะ
ค่ะ
สำหรับเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นผลที่ใช้ได้
อืมค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้คุณครูนัทเนี่ยช่วยฝากกำลังใจถึงผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ท่านผู้ชมทางบ้านที่มีญาติหรือบุตรหลานที่เป็นผู้พิการทางสายตานะคะ ถ้าสนใจการฝึกโยคะ ก็เชิญได้ค่ะที่โรงเรียนสอน คนตาบอดนะคะ แล้วให้เชื่อมั่นค่ะว่าญาติหรือบุตรหลานของท่านนั้นทำได้ในสิ่งที่ได้กล่าวแนะนำไปกับทางรายการนะคะ ซึ่งจะให้ประโยชน์กับบุตรหลานหรือญาติของท่าน มากที่สุด แล้วก็ผู้ฝึกเองนี่ก็ตั้งใจทำเต็มที่ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณร้อยตำรวจตรีปรีณาภาเดชกุญชรมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะและถ้าใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจดีๆแบบนี้นะคะก็ติดต่อมาได้อย่างรายการชีวิตเลือกได้ค่ะตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้เอและรายการชีวิตเลือกได้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
ตื่นลืมตาขึ้นมา ได้มาพบเรื่องราวมากมาย สิ่งที่เราต้องเจอ กับชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ต่างกันเพียงร่างกายแต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝัน ต่อไปอย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการพยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจจงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได้